สวัสดีครับ นี่คือ insight News กรี๊ดเจนนี่Blackpink สปอยข่าวใหญ่ ท่ามกลางปมออกจาก YG เจนนี่พูดถึงอัลบั้มเดี่ยวของเธอในการให้สัมภาษณ์กับ Harper's Bazaar ฉบับเดือนตุลาคม 2023 เกี่ยวกับคอนเซปต์และแนวเพลงของอัลบั้มใหม่ เจนนี่ตอบว่า ฉันกำลังสร้างเพลงที่เหมือนเจนนี่มากที่สุด และเป็นเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของเจนนี่โปรดติดตามชม ก่อนหน้านี้เจนนี่ปล่อยซิงเกิลเดี่ยวชุดแรกของเธอ solo ในเดือนพฤศจิกายน 2561 และกลายเป็นสมาชิก Blackpink คนแรกที่ออก solo มิวสิกวิดีโอ solo มียอดดูเกิน 900 ล้านครั้งบน YouTube สร้างสถิติแรกสำหรับนักร้องหญิงเดี่ยว K-POP และได้รับความรักมากมายจากการติดอันดับหนึ่งในเว็บไซต์เพลงออนไลน์ต่างๆ จึงมีความคาดหวังสูงว่าเจนนี่จะแสดงเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของเธอในอัลบั้มเดี่ยวชุดใหม่ของเธอได้อย่างไร ในขณะเดียวกัน ในวันที่ 21 สื่อรายงานว่า ในบรรดาสมาชิก Blackpink มีเพียงโรเซ่เท่านั้นที่เซ็นสัญญากับ YG Entertainment ในขณะที่เจนนี่ จีซู และ lisa ไม่ได้เซ็นสัญญา มีรายงานว่าเจนนี่ จีซู และ lisa กำลังพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการร่วมงานกับ Blackpink เป็นเวลา 6 เดือนต่อปี แม้ว่าพวกเขาจะเปลี่ยนเอเจนซี่ก็ตาม อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ